มอสพี่ขอดูคนเดียวเดี๋ยวได้ไหมพี่ชอบมากเลยอ่ะดูถ้าไม่ทันแล้วเต้นผิวอ่ะ
มาข้างหน้าเลยลูก
น่ารักอ่ะ หนู
คือ
มีอะไรในใจไหมลูก
พี่ มอสอายุเท่าไหร่เนี่ย
12 14 ปีครับ
คนกันเองไงลดให้
มีหน้าเราว่าเสียงเขายังไม่แตกเนาะ น้องมอสเสียงยังไม่แตกเนาะ
เสียงแตกยังครับ
ยังครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะเสียงยังไม่แตกครับ
ก็ถูกของเขาอ่ะ
แล้วเราจะมีวิธีไงทำให้เสียงแตกครับน้องมอส
รอจนกว่าเสียงจะแตกครับ
มอสน่ารักนะ
เออ
หนูมีการตอบที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวเองมาก
ครับ
ครับ
น่ารักมาก
น่ารักก็เรียกเข้ากลุ่มน่ารักก็เรียกเข้ากลุ่ม
ฮะ ว่าไงนะ
น่ารักน่ารักก็เรียกเข้ากลุ่มสิครับ
ได้แชมป์มาด้วย
ขอบคุณมาก
ได้แชมป์มาด้วย
จริงมาก
จริงครับ
โอเค
เรียกเข้ากลุ่มเรียกเข้ากลุ่มเรียกเข้ากลุ่ม
เรียก
ชอบอ่ะ
ใส
ชอบอ่ะคือต้องการให้พี่ทำอะไรครับ
เรียกเข้ากลุ่มครับ
โอเคแล้วนะ